ค่าได้อยู่บ่เห็นนี่เนาะ
กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเที่ยงๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกับช่องน้องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ โดยตอนนี้เฮากะลงมาในวัดแล้วเนาะ
กินแล้วแล้วก็ยก
กำลังพากันเคลื่อนแนวของโรงทานเนาะ มีผัดหมี่ ข้าวโพด แล้วก็ลูกอม น้ำหวาน น้ำอัดลมเนาะ ลงมาฮอดวัดแล้ว
และก็อยากประชาสัม
แต่ว่ายังบ่ได้แจกเด้อเนาะ
บ้านใต้บ้านเหนือ
ยังบ่ทันได้แจก เพราะว่าสิรอให้น้องน้อยนักเรียนเพิ่นฟ้อนซะก่อนเนาะ จั่งสิพากันแจกเนาะ ตอนนี้ลงมาแล้ว เคลื่อนลงมาแล้ว แต่บ่ทันได้แจกจ่ายเนาะ สบายดีป้าน้อย
เลยเนาะ แห่อ้อมวัดพร้อมกันเลยเนาะ ต้นก็ได้เนาะ อยากประชาสัมพันธ์เป็นแนวนั้นเนาะ เพราะว่า
รถเฮีย โธ่ โดย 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 เนาะ ป้านุ้ยลงมาเพลให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย ป้านุ้ยลงมาเพลให้เฒ่าแม่เนี่ย โดย สบายดีแม่
โดย สบายดี
โดย โดย ให้แม่ใหญ่เป็นผู้เฝ้าพี่น้องเอ้ย เนาะ โดย บ่ท่าเบิ่ง บ่ท่าเบิ่งหลานฟ้อนก่อนบ่
อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย
โดย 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 เพิ่นสิพากันเมือเลยพี่น้องเอ้ย บ้านน้องนกเขียนเนาะ เฮาจื่อเพิ่นอยู่ในดองอันนี้เนาะ มื้อไปส่งน้องมอสนะ โดย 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 นี่มีผัดหมี่เนาะ สบายดีเลย สบาย พี่น้องเมียน้องมอสบ่หรืออะไร บ่แม่นน้องแท้บ่ มีผัดหมี่เนาะ
เขาเจ้าอยู่ขนองแท้ๆนะ ผู้ดองแท้ๆนะบ่ได้มา
เอาแบบนี้ ข่อยว่า เอาโต๊ะมาต่ออีกเป็นหยังเท่าแคท นี่มาต่อนี่ มันจังสิกว้าง อ๋อ โดย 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 ได้บ่ดำ ลงมาติละดำ เจ้าสิเฮ็ดอันนั้นได้บ่ มันหนัก นั่นๆๆๆ มันบ่ได้เบาได้นะ
เอาโต๊ะมาต่อบ่
โดย โต๊ะมาต่อ นี่ มันสิบ่แดดส่องบ่สักแอด สิบ่แดดส่องก่อนบ่นี่
โอ้ย นี่สิเบิดแล้วบ่
จักหมดหรือบ่หมดแล้ว ย่านหมดแล้ว
หาในห้องแดดก่อนบ่
ถ้าแดดก็เคลื่อนเข้าหัน ใครอยู่ดอก เจ้าหน้าที่ทีมงานเฮาลงมาน่ะก็เต็มบึบเลยเนี่ย ถ้าแดดก็สิพากันย้ายเข้าไปพุ่นพี่น้องเนาะ โอ้ บ่อนพอ ถ้าว่า คันว่าสิไปอัน ตั้งแคมป์หม่องอันนี้เพิ่น บัดเพิ่นฟ้อน ย่านอันนั้นเนาะ มันสิเกะกะเพิ่นเนาะ โดยมันสิเกะกะหม่องคนเบิ่งคนชม ก็เลยสิพากันมาตั้งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า โอ้ย เจ้าว่าสิแดดแล้วบ่จัก สงสัยสิแดดแล้วแหละ โดย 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 จั่งใดก็ขอขอบพระคุณไปทางหลวงพี่หลายๆ เด้อครับเด้อเนาะ โดยที่ให้พ่อมินนี่ แม่มินนี่ แล้วก็ทีมงานเนาะ โดยพร้อมทีมงานมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ โดย เพิ่นก็ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ ทางทีมงานเฮาให้มาเป็นสะพานบุญเนาะ ในงานบ้านบุญบ้านปังเนาะ บุญผ้าป่า จักหน่อยเพิ่นแห่ผ้าป่าได้แม่ตอนบ่ายนี่
เบิดแล้ว คุณป้าไปอยู่เก็บใส่เก็บน้ำเพิ่นจะเอา
เออ ไปเอาแล้วครับ ในวัดนี่แหละ ในเขาแจกนี่มีอยู่
เออ มีอยู่ดอก เก็บน้ำเขาจะง่าง
เพิ่นก็มอบหมายให้ทางทีมงานเฮาเนาะ จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ หลวงพี่เด้อเนาะ โดย ขออวยชัยให้พรให้หลวงพี่เนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุมั่นขวัญยืนเด้อครับเด้อ ขอให้มีแต่สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงครับผม
วัดสังทองเนาะ ทางนาห้อยปังของพวกเฮา เพราะฉะนั้นถือว่าเนาะ อารมณ์บอกข่าวทั้งพี่ทั้งน้องเด้อ แต่ละครอบละครัว ให้มีต้นหนึ่งต้นเนาะ ถือว่าให้มา
เพิ่นกำลังฉันเพลแล้วตอนนี้เนาะ คนกำลังขึ้นเฮือน เอาพาข้าวพาน้ำลงขึ้นไปไว้เนาะ
เพราะฉะนั้นขอ
ตอนบ่ายโมงก็สิ
ทั้งพี่ทั้งน้อง
พากันไปแห่ผ้าป่าบัดนี้เนาะ แห่อยู่ตั้งแต่ตลาดพู้นแหละพี่น้อง ลงมาหาวัดเนาะ ประมาณ 200-300 เมตรนี่แหละ บ่ไกลปานใด
ตั้งทางนั้นแหละ
ไหนก็แม่ พุ้นเด้อยู่พุ้น มองรถหลายๆ พุ้น
เออ อยู่พุ้นบ่
โดย
ยัง
จาก เออ ข้อยก็ว่าอยู่ ข้อยก็ลืมเลย ลำเรื่องลืมเลยพี่น้องเอ้ย ลำเรื่องยังบ่มา
แก้มดำกับแม่นเด้อ บ่ได้คิดแต่แก้มแดงเด้อ
ด้าน <laughs> เออ ผู้บ่าวเอ้ย แม่วะ
กองยาวก็มาเลยพ่อเด้อ
โดยทีม
ยังอีกครึ่งชั่วโมงแน่นั่น
บ่ ทีมงานกองยาวมาแต่ทางไหนเนาะ
ปากช่อง
ปากซอง โอ้โดย
สาวสายันได้โดยเฉพาะนั่นได้นี่
เพิ่น หาทีมงานทางปากซองเนาะกองยาวเพิ่นว่าแห่ผ้าป่าเนาะ โดยอีกประมาณชั่วโมงหนึงเพิ่นว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
กินแล้วกินแล้ว
โดย
จักหน่อยจังสิแห่
โดยเพิ่นแห่ผ้าป่าลงมาจากสิพากันแจกว่า ให้คนมาโฮมกันจากสิพากันแจกทีมงานเฮาก็ได้ บ่ายโมงบ่ โดยมาเบิ่งทางนี้ก่อน น้องดำเอ้ยฝากของดีๆเด้อน้องดำ
เอาสิลงเลยได้นี่
สิลงไปใช้อีกแล้ว
ลงหลุมบ่
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งน้ำลำไย
เอาไปดูไปทอน
โดย แน่ลุงรัดก็ลงมาอีกแล้ว นี่มีน้ำอัดลมเนาะอมยิ้มปีโป้โดย เดี๋ยวเราไปบอกรายละเอียดเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ
ฮัลโหล
ไงเพิ่น
สะพานปืนนี่เด้อ
ได้ลุง
ทางน้องชายประกันเนาะของวันป้องกันของพวกเฮาเนาะเชิญลงมาทาง
มูลค่านะบ่
ก็ได้ คือว่า
9,800
เมืองเพิ่นก็จะมาร่วมกิจกรรมของ
คือว่าไดไปแป๊บนึงเด้อเฮาโทรถามแม่มินี่ก่อนแป๊บนึง เฮาก็บ่แน่ใจ
เอื้อยหมอนของครอบครัวอะไรกัน 1,000 บาทเนาะ
โดย
ผู้ต่อมาทั้งเอื้อยแก้วมณีแพงเนาะ
ให้เพิ่นจด ให้เพิ่นจดแล้วแล้วให้เพิ่นประกาศเนาะ
อันนี้ก็ได้มาต่อยอด
9,200 บาทเด้อพี่เด้อ
600,000 กีบเนาะอันนี้ก็มาจาก USA เนาะจากสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็สาธุเด้อนำครอบนำครัว ให้อยู่ดีมีแห้งกินอย่าลกทุกข์อย่าวงเลยเด้ออย่าเอื่อยเฮาเนาะ เอาผู้ต่อมาทั้งอ้ายรุ่นเฮาเนาะทั้งนาพวกเหนือ อันนี้ก็ได้มาต่อยอดโอโปโมทนาเป็นเงินอยู่100,000 กีบอันนี้ก็สาธุเด้ออย่าอายเฮาเด้อกินอย่าลกทุกข์อย่าวง เนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออ้ายเด้อเนาะอายุวัณโณสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนเนาะ
ไม่จอยมันเมื่อ เอาแล่นเมื่อแล่นมาเขาก็เบิดห้างเลยเนาะ
โดยเพิ่นต่อยอดพี่น้องทางนี้เนาะ
อันเรือโทรหาข่อยอยู่
พี่น้องเอ้ย แตงโมหวานๆ ยังบ่ทันได้อันนี้เมิดได้นี่ยังบ่ได้ผ่าเมิด ผัดหมี่เนาะ ผัดหมี่ นี่น้ำแข็งน้ำแข็งก็บ่ทันได้เอามาเมิด บ่หรือเมิดแล้วบ่เนี่ย ยังอยู่เนาะยังอยู่กระติกน้อยก็มีนี่หมักโม่ยังอยู่นี่แน่เด้อนี่เนาะ หมักโม่30กว่าลูก แล้วก็น้ำเนาะ น้ำเฮาลงมาถวายให้เพิ่นแล้ว2แพ็คเนาะถวายให้พระก่อนเพิ่นสิสันเพลเนาะแล้วก็มีขนมแหน่ เอาลงมาถวายให้เพิ่นตอนนะ แล้วก็ผัดหมี่เนาะ มีผัดหมี่ มีขนมเอามาถวายเพิ่น โดย สาลีเนาะ โดย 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 โดย
เป็นขนมอม ขนมหลายสิ่งหลายแนว
โดย หลายอันหลายแนวอยู่เนาะ ป้า น้องน้อยสิมาฟ้อนนี่เด้อพี่น้องทางนั้น
ขอประชาสัมพันธ์หน่อยเด้อ เนาะ พี่น้องของเราป้องกันของพวกเฮาชายฉกรรจ์เนาะ ขอลงมาทางวัดที่นี่เด้อ จักสี่ห้าท่านเนาะ อยู่นั่นใดแต่ใดเนาะ ถือว่าได้มา
หมอลำยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นได้เนาะ ถือว่าได้ยินแล้วเนาะ ทั้งห้าหกนาย ห้าหกท่านเนาะ ถือว่าลงมาที่นั่นเด้อเนาะ ทางวัดก็บ่มีผู้ใดเนาะ
เนาะ และการที่เจ็ดคือลูกอมเนาะ ทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ อันนี้ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น ทางหลวงพี่ทาง กทม. เนาะ ก็ถือว่าได้มาตั้งอยู่วัดแสง วัดสังทองเนาะ ของบ้านนาห้อยปังของพวกเฮา รวมมูลค่าทั้งหมดเป็น 9,200 บาทเนาะ อันนี้ก็สาธุเด้อ นำหลวงพี่ กทม. เนาะ ถือว่าทางทีมงานยูทูบเบอร์ก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็ขอบอกขอบใจเด้อ ทางทีมงานบ่าวดาเนาะ ทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ
โดย โดยเนาะ ให้พ่อใหญ่บ้านเพิ่นอโลโปข่าวพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นรับรู้ทั่วถึงกันเนาะ ผู้เพิ่นมาร่วมในงานเนาะ เอามาแจกเพิ่นเนาะ น้ำอัดลมเด้
โดย โดย โดย
โดย โดย โดย
ไปซ่องเบิ่งน้องก่อน ไปซอยเวียกเขาบ้าน
โดยพี่น้องเนาะ
ไปย่อกับเขา
โดย
นี่อมยิ้มก็ได้
แม่
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่คือบ่อมแม่
บ่ได้อยากอม
อีแม่บ่มักอมบ่เนี่ย
ยัง
<laughs> อีร้อยคือบ่มักอมก็ยังบ่อมพี่น้องเด้ โอ้ย หลานสาวข่อย โอ้ย อันนี้สิเป็นขนม โอ้ย ลืมขนมได้นี่เนาะ ขนมเซี่ยงไฮ้ก็มี อ้าว กะยาเนาะ ขะน้อยลืมให้เพิ่นจดเมื่อกี้นี่ โดยจดแต่อม ลูกอม โดยมี แม่แท้มีเอลเซ่นำแน่ ขะน้อยลืมให้เพิ่นจด มีขนมเอลเซ่ มีเซี่ยงไฮ้ ขะน้อยเพิ่นลืมนี่ สองแนวนี่แหละ ขะน้อยลืมนี่ จนมาเปิดเห็น ขะน้อยจังได้คิดพ้อ นี่มีเซี่ยงไฮ้กับเอลเซ่ ขะน้อยเพิ่นว่ามีแต่ปีโป้กับอมยิ้มกับลูกอม ขะน้อยเพิ่นว่า
500 บาทเด้อ
เนาะ โอ้ย ลืม เดี๋ยวสิไปบอกเพิ่นใหม่ก่อน
อยู่เมืองไทยเนาะ ได้มาสร้าง อันนี้ก็เป็นเงินอยู่ 1,000 บาทเนาะ สาธุเด้อ ต่อมาก็ถือว่านำรถปั่นเนาะ ของตู้ทานงเนาะ อันนี้ก็เป็นเงินอยู่ 500 บาทเนาะ ผู้ต่อมาก็ถือว่าท่านคำแสวงเนาะ ทางปากซอง
โดย โดย เพิ่นกำลังอ่านรายชื่อผู้มาต่อยอดเนาะ สมทบทุนสร้างพุทธสิมมาเนาะ
อันนี้ก็เป็นเงินอยู่
เพิ่นอโลปูข้าวทางนั้น
เด้อ เอา สาธุเนาะ ผู้ต่อมาเรื่องอันนี้เนาะ จันทิราช ทางทองทา อันนี้ก็เป็นเงินอยู่หา
นางวิ่งเนาะ มณีวงศ์ พร้อมครอบครัวเป็นเงินอยู่ 200 บาทเนาะ นางแหวนเนาะ
โดย ฟังเพิ่นอ่านพี่น้องเนาะ
บอกบ้านเนาะ นางแหวนนี่เงินอยู่ 1,000 บาทเนาะ ท้าวจอย เจดอนเนาะ พร้อมครอบครัว 1,000 บาทเด้อ คุณยายจาก USA เนาะ ฝากมาทำบุญต่อยอด เป็นเงินอยู่ 2,000 บาทเนาะ เอา สาธุเนาะ จงมีสุข
โดย สาธุบุญนำเด้อครับเด้อ คุณยายก็ได้เนาะ
USA เนาะ
คุณยายเพิ่นก็ให้มา มอบให้เฮามาต่อยอดสร้างสิมแน่เนาะ ตอนน่ะ เฮาก็มามอบให้เพิ่นเด้ เพิ่นก็ประกาศแล้วเนาะ คุณยายทาง USA 2,000 บาทเนาะ สาธุบุญนำเด้อครับ คุณยายเด้อเนาะ
ศาลาเนาะ
แล้วก็หลวงพี่คือกันเนาะ สาธุบุญนำเด้อเนาะ
ปัจจุบันนี้
ขออวยชัยให้พรเนาะ ให้หลวงพี่แล้วก็ FC เฮาสู่ผู้สู่คนจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ อย่าเจ็บอย่าป่วยเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งศีลทั้งธรรมเด้อครับหลวงพี่เด้อเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ